ลกมาเข้าแล้วเป็นระบบ ล็อก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ Panclick Channel นะครับกับผมหนุ่มพันคลิกนะครับ วันนี้เรามีสินค้านะครับที่เราสั่งมาจาก Shopee นะครับสาย ดี ไอ วาย เราก็จะรู้กันนะครับว่าสว่านที่เราจะใช้กันในการเจาะปูนนะครับจะเป็นสว่านกระแทกหรือเป็นสว่านโรตารี่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีโอกาสได้ลองสั่งดูนะครับเป็นสว่านโรตารี่ราคาไม่แพงนะครับอยู่ที่ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทก็พูดง่ายๆนะครับว่าไม่ใช่สว่านแบรนด์เนมอะไรนะครับโดยที่เขาส่งมาให้ครับรูปร่างของกล่องการแพ็กเกจเขาจะมาเป็นแนวนี้นะครับก็คือห่อ bubble แล้วก็มี เทปใสพันนะครับก็คือแกะมาแล้วเราจะเห็นกล่องเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาแกะดูข้างในเลยนะครับ เราก็มาดูว่ากล่องมีการชำรุดไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้กดยอมรับสินค้านะครับการรีวิวตัวนี้ก็คือเป็นการยืนยันนะครับว่าเรารับสินค้าในสภาพไหนนะครับเผื่อมีปัญหาเราจะได้สามารถที่จะส่งเคลมหรือว่าแจ้งผู้ขายได้นะครับก็จะเป็นด้านข้างนะครับ เราก็มาดู กล่องก็จะเป็นแบบพลาสติกนะครับไม่ก็ไม่ได้หนามากนะครับก็จะมีแป๊กล็อกตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองแกะ ที่เขาให้มานะครับก็จะมีนี่เป็นคู่มือนะครับอันนี้ก็เป็นหัวอะแดปเตอร์เขามีมาให้เราเพิ่มนะครับเอาไว้ใส่พวกดอกสว่านเจาะที่ไซส์เล็กลงนะครับนี่นะครับแล้วก็ตัวสว่าน แล้วก็มีตัวด้ามจับนะครับ แล้วมีอะไรอีก เอาอันนี้จะเป็นดอกสว่านที่เขาใส่แยกมาให้นะครับ เขาแถมมาให้จะมี ดอกแบบไหนบ้างอ๋อนี่เป็น เสากะระยะใส่ยังไงเดี๋ยวเราลองค่อยว่ากัน ปึ๊บเรามาดูชิ้นแรกนะครับอ๋อ นี่นะครับชิ้นแรกที่เขาไว้เจาะปูนนะครับกระแทกปูนให้ปูนมันแตกออกจากกันนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นตัวสว่านดอกสว่านเจาะปูนนะครับต่อมานี่ก็ดอกสว่านเจาะปูนเหมือนกันครับมีหลายขนาดหลายไซส์นะครับเขาก็จะมีตัวเลขบอกให้เราเห็นนะครับว่าเบอร์อะไรนะครับแล้วก็มีอีท นี่ก็เหมือนกันดอกสว่านอันนี้เบอร์หกนี่แหละมี นี่ก็น่าจะเป็นตัว เนื้อเหล็กก็งานเขาโอเคนะครับกับราคาไม่ถึงพันก็ได้มาชุดหัวสว่านนี้นี่อย่างนี้ครับก็จะมีเป็นดอกกระแทกสองดอกนะครับแล้วก็มีสว่านเจาะปูนสามดอกนะครับ แล้วก็มีตัว เหล็กวัดระยะนะครับเพื่อนๆว่าคุ้มไหมนะครับถ้าเราได้ประมาณนี้ครับกับราคาเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะครับเดี๋ยวนี้เราสั่งผ่านแอป Shopee นะครับในราคาไม่แพงพอมาใช้เป็นงาน ดี ไอ วาย พื้นฐานของเราได้นะครับใจจริงก็อยากได้เป็นของที่มียี่ห้ออยู่นะครับแต่ทุนทรัพย์แล้วก็เรายังไม่มืออาชีพพอนะครับเราก็จะลองซื้อตัวที่ถูกแต่ก็ไม่ให้มันน่าเกลียดจนเกินไปนะครับหัวปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้นะครับปลั๊กก็มีเป็นยางนะครับสายหนาอยู่นะครับสายไฟหนาดีนะครับสายไฟเขาจะบอกสเปคเป็นสองคูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ ต้องมาลองใช้ต้องทดสอบก่อนนะครับ แล้วก็นี้ก็มีอันนี้ให้นะครับ วิธีถอดเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวผมผมต้องลองศึกษาดูนะอย่างนี้ไม่เคยใช้นี่นะครับ มันก็จะมีคู่มือบอกว่า วิธีเปลี่ยนต้องทำยังไง นี่คือเป็นการแกะกล่องให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ว่าสว่านที่เขาส่งมามันติดไหมนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่เขาใส่ไว้ในนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ การที่จะเช็ควัตต์เช็คอะไรเราก็ไม่ใช่ช่างไฟฟ้านะครับ เราอาจจะไม่ทราบวิธีเช็คนะครับ ว่ามันตรงกับที่เขาโฆษณาไหมนะครับ แต่เราขอให้มันใช้ได้หรือเจาะปูนได้ก็พอแล้วนะครับ แต่สว่านนี้หนักมากนะฮะเรามาดูเนื้องานนะครับ เนื้องานของวัสดุนี้นะครับ ตัวพลาสติกก็จะมีตัวนี้นะครับ สติกเกอร์บอกวิธีใช้ใช้หัวอะไรอย่างนี้ นี้จะเป็นหน้าตาที่เขาลงไว้นะครับ เป็นสว่านโรตารี่ ก็รูปก็ตรงปกอยู่นะครับ ไม่มี อะไร ที่ งั้นเราจะกดยอมรับสินค้าเลยนะครับ เนื่องจากเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดยอมรับสินค้า เงินก็จะโอนเข้าไปให้ร้านค้าเรียบร้อยก่อนเราก็ให้คะแนน ลงเข้าแล้ว เป็นระบบ ล็อก ถ้าเราจะออกเราก็ดึงกดนี่ลงแล้วออก ก็แค่ดันเข้าไป ถ้าดันไม่ลงก็แปลว่าไม่ตรงล็อกนะเราก็หมุนหาปุ๊บมาเข้าแล้วมาดู โอ้ อ่านะครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราไปศึกลองศึกษามาสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็รู้วิธีการใส่ตัวนี้แล้วนะครับ มันก็เป็นหัวใช่ไหมเราก็ถอดไอ้หัวนั่นออกก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปให้มันเข้าตรงร่องนี้นะครับ แล้วก็ หมุนตัวนี้ให้มันแน่นๆ หมุนตามเข็มนะครับ มันก็จะแน่น แล้วก็จะมี นี่นะครับ ที่เขา จะมีไอ้เหล็กตัวนี้ครับ กะระยะ เราก็เสียบเข้าไปในนี้ ตัวนี้ก็คือไว้ล็อกตัว กะระยะของเรา นี่นะครับปึ๊บ นะครับ มันก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมเข้าไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเราประกอบเสร็จก็จะดูถนัดขึ้นนะครับ ในการจับเจาะ ตัวนี้เราก็อย่าไปตกใจนะครับ ถ้าเราหมุนไปแล้วเราดูมันเสียสายนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวล็อกสำคัญที่แกนตรงกลางนะครับ ที่ผมว่านะครับ แกนตัวนี้มันจะ เป็นตัว ทำให้ดอกสว่านหมุนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนนะ ปกติเขาจะใส่มาให้เป็นตัวนี้ฮะเรากดลงไป อ่ามันล็อกมันก็จะแป๊กลงไปเลยนะครับ ก็อยู่ละ ตัวนี้ก็ สามารถใช้งานได้เลยครับ แต่ในเมื่อที่ ในเวลาที่เราจะเปลี่ยนเป็นใช้ดอกธรรมดานะครับ เราก็แก้กดตัวนี้ลงมานะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ เป็นรูปกุญแจนะครับ แล้วก็ลูกศรลงนะฮะให้เรากดลงปุ๊บ แล้วเราก็ดึงออกนี่นะครับปลดเร็ว แล้วเราก็เอาตัวที่เขาแถมมาให้นะครับ ตัวนี้ เราก็แค่หมุนหาตัวเราสลักล็อกนะแล้วเราก็กดลงไป ถ้ายังกดไม่ได้ก็แปลว่ายังไม่เข้านะ อ่า ถ้าเข้าแล้วมันเสียงแป๊ก ตัวนี้ก็เรียบร้อยก็เข้าแล้ว ก็จะเป็นหัวที่เอาไว้จับดอกสว่าน ปกตินะครับ ที่เรามี อันนี้ก็สามารถใช้ร่วมกับดอกสว่านเจาะเหล็กเจาะไม้ได้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกขึ้นไม่ต้องใช้ดอกจำปานะครับ อันนี้ก็ถือว่าผมก็พอใจในสินค้าที่เขา ส่งมาให้นะครับ ส่วนการใช้งานต่อไปเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่เราก็สามารถกดตัวนี้ไว้แล้วยืดความยาวได้นะครับ กะว่าจะเจาะให้ลึกขนาดไหนนะครับ เราก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง วัสดุก็ถือว่าสมราคานะครับ แล้วก็ของแถมที่ให้ก็ถือว่าไม่มีปัญหานะครับ ใช้ได้หมด ดอกสว่านก็เป็นงานโรตารี่งานเหล็ก ซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นของยี่ห้ออะไรนะครับ แต่เราก็จะลองใช้กันดูสักพักหนึ่งนะครับ มีโอกาสได้ใช้แล้วจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการใช้งานเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับการใช้งาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆของเรานะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Kick.